มันก็น้อยหน่อย
ใช้ดึงเชือกเอาอะ ปักหัวปักท้ายดึงเชือก
เขาให้เขาทำแล้วขี้เกียจไง มาถึงมาดูปั๊บมันโยไปโยมา ไม่เอาดำใหม่
ออกกล้องด้วยออกกล้อง
ลองที่มีแหนด้วยนี่มันจะ เป็นตามตำราที่สุเอามาให้ไหม แหนกันนี่มันจะโตพร้อมกันไหม ที่สุเอามามาจากพม่าใช่ไหม ไหน มอสุโขทัยอ่ะเอ้ยมอสุราษฎร์ธานีอ่ะ